อ่า สวัสดีครับทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับระหว่างรอนะครับ นะ เนี่ยต้องรอกันสักพักหนึ่งนะครับเนี่ย สวัสดีครับนะครับ รบกวนนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็อาจจะช่วยกันไลค์นะครับช่วยกันแชร์สักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็ผมก็มาเยือนนะครับพิษณุโลกนะครับนะก็มาทำงานร่วมกันกับทีมงานของสสปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับหรือสสอ๋องของเรานะครับ พิษณุโลกนะครับตำนานหมอหมาฆ่าหมอคนนะครับ นะฮะ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ร้านคาคุโดะนะครับนะฮะคาคุโดะนะครับที่แยกโคกมะตูมจังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอเมืองนะครับนะตอนนี้นะฮะก็ มาดื่มนะครับ นี่ฮะตอนนี้ผมเลือกดื่มนะฮะ โกโก้เย็นนะครับ แรกๆนะครับผมคิดว่าเป็นโกโก้แบบชงพร้อมนะครับแล้วก็กินได้เลยผมก็คิดว่าทำไมนานนะครับที่ไหนได้ครับเป็นการชงแบบชงสดนะครับแล้วก็ อร่อยมากนะครับนะฮะ คือมันมันข้นนะครับอร่อยมากนะครับ นะ ก็เมื่อกี้นะครับได้คุยกับ เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านก็บอกว่าตอนนี้นะครับก็ราคานมก็ขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังตรึงคุณภาพนะครับแล้วก็ตรึงราคาอยู่นะครับห้าสิบบาทไม่แพงเลยครับเทียบกับ คุณภาพนะครับที่ผมได้ดื่มนะครับถ้าใครมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มาที่แยกโคกมะตูมได้นะครับนะมาเจอร้านคาคุโดะนะครับเสน่ห์ของร้านนะครับจะตกแต่งแบบสไตล์แบบเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับนะฮะมีม่านนะครับแล้วก็มีเจ้าลูฟี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับมีเจ้าลูฟี่ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายรูปคู่กันนะครับกับลูฟี่นะครับนะฮะแต่นี่ฮะลูฟี่นะฮะลูฟี่นะฮะนะฮะลูฟี่นะครับหมัดยางยืดนะครับนะฮะ ลูฟี่นะครับนี่ฮะ นะลูฟี่นะครับพอเมื่อกี้เขาเพิ่งถ่ายรูปนะครับนะฮะอ่ามีพี่สุกรีบอกว่าอากาศดีไหมครับน่าจะฟินสุดๆอากาศก็เย็นๆครับแต่ว่าก็อยากให้หนาวกว่านี้อีกนะครับ นะฮะเมื่อกี้นะครับก็ก้าวไกลเพื่อไทยนะครับกกพทนะครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี จากนครศรีครับสวัสดีครับเนี่ยผมจะนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บางคนถามว่าแล้วสสอ๋องไปไหนนะครับสสอ๋องอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับนะครับก็กำลังโหวตสู้กันใน สุราก้าวหน้าอยู่นะครับ ก็เป็นการจริงๆแล้ววันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่การโหวตกฎหมายฉบับหนึ่งนะแต่มันเป็นการต่อสู้นะครับของคนที่ดำรงตำแหน่งผู้แทนราษฎรซึ่งผมคิดว่าทุกคนจะต้องจดจำไว้นะครับว่าผู้แทนของแต่ละคนเนี่ย ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ เป็นการ เลือกนะครับว่าเฮ้ยคุณจะเป็นผู้แทนราษฎรที่เปิดโอกาสในการลืมตาอ้าปากของประชาชนนะครับอย่างเท่าเทียมกันหรือจะปกป้องผลประโยชน์ของนายทุนให้สุราเนี่ยผูกขาดนะครับให้เศรษฐกิจต่างๆนะครับยังคงผูกขาดนะครับอยู่กับนายทุนเพียงไม่กี่รายนะครับวันนี้ก็ต้องติดตามนะกำลังนับคะแนนกันอยู่นะครับผมก็กำลังเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ฝากสวัสดีพี่อ๋องด้วยนะครับจากน้องโบ๊ทสุดหล่อของพี่เอิร์กนะครับอ๋อเจอเจอเราเคยเจอกันแล้วนะครับโบ๊ทนะครับ นะฮะคุณเกรียงไกรบอกสวัสดีนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับโอเคนะฮะ นะเดี๋ยวเราจะเดินไปไลฟ์ไปนะครับก็ขอบคุณนะครับยังไงมากันได้นะครับบรรยากาศผมขออนุญาตถ่ายรูปผมขออนุญาต เปิดได้ไหมฮะเนี่ยนี่นะครับขออนุญาตแล้วนะครับอ่านะครับก็มีเจ้าของร้านนะครับมีเด็กๆก็เป็นนะครับ เป็นเด็กน้อยที่น่ารักก็เป็นลูกของลูกสาวเจ้าของร้านนะครับก็น่ารักมากขอผมขออนุญาตคุณแม่เขาแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามีเมื่อกี้บอกว่าทำไมมีบอกว่าเนี่ยมีเด็กๆมาเห็นมีลูกเด็กๆมา มา มาใกล้ทำไมไม่ให้ดูหน้าก็ต้องขอคุณแม่เขาก่อนนะครับแล้วก็ก็มาร้านคาคุโดะได้นะครับสัญลักษณ์ครับเข้ามาปุ๊บนะครับจะเจอลูฟี่หมวกหมวกฟางก่อนนะครับวันพีซนะครับนะฮะใครที่เชียร์ลูฟี่ให้สู้กับเผ่ามังกรฟ้านะครับก็อย่าลืมนะครับมาชิมนะครับมีกาแฟนะครับมีชานะครับมีโกโก้นะครับแล้วก็เครื่องดื่มโซดาอย่างมะนาวโซดาเลมอนโซดานะครับยูสุโซดานะครับและนี่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูลูกขนมก่อนนะครับนะฮะดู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 ขนมนะฮะนะฮะขนมนะเอ้ยขอโทษนะครับนี่เดี๋ยวผมมือสั่นนะครับเห็นไหมมือไม้สั่นเหมือนแบบว่าอยากจะกินมากนะครับมานะฮะ นะครับก็ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ร้านคาคุโดะนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวเราเดินไปไลฟ์ไปนะครับอ่านะฮะ อ่านะฮะ เนี่ยผมก็เถิมถือมือนะครับก็เลยสั่นหน่อยนะครับตอนนี้เราก็ เดินอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปกินจิ้มจุ่มกันนะครับ อากาศกำลังดีนะครับพิษณุโลกก็เป็นจังหวัดที่ ผมเคยมาประจำนะครับตั้งแต่สมัยที่เป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยนะครับ ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็มีโอกาสก็จะแวะมา เดินกินเดินเที่ยวนะครับยิ่งช่วงฤดูหนาวก็หนาวกำลังดีเลยนะครับนะฮะ
หาพ่อเพื่อนผมแป๊บนึง
อ่านะฮะ
พ่อสวัสดีครับ
อ่าฮะสวัสดีสวัสดีครับ
ก็อยู่กับโฟกแป๊บหนึ่งนะครับอ่าสวัสดีครับ อันนี้โฟกนะครับ เป็นผู้ช่วยสสอ๋องพิษณุโลกนะครับพอดีพาพี่วิโรจน์มาทักทาย ครับผม
ลูกสะใภ้สวัสดีครับ ลูกสะใภ้ผมก็
อ่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีพี่วิโรจน์แวะทักทายทางสมาชิกสักครู่นะครับ ทาง เอ่อคุณพ่อที่เชียร์นะครับ เลือกตั้งครั้งหน้าอาจารย์จะลงสมัครไหม อ่าผมตอบแทนพี่วิโรจน์คร่าวๆนะครับ ว่า เออพี่วิโรจน์กำลังคิดอยู่นะครับ เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างนะครับ พี่วิโรจน์มีแต่คนถามครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพี่วิโรจน์จะเอายังไงดีผมบอกว่าพี่วิโรจน์กำลังคิดอยู่
โอ้ยต้องลุ้นสิ โอ
<laughs>
้
ตอบง่ายๆไม่ได้
เออต้องลุ้นสิถูกไหม
เออ ครับก็
ตอนนี้เราก็เดินไปไลฟ์ไปนะอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะเราไม่ได้มีไม้เซลฟี่มาด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เออ ก็เดินเยี่ยมเยียนนะครับ ดูถนนหนทางต่างๆครับพอดีพวกจอดรถไกลด้วยครับ ก็เลยเดินไกลหน่อย แล้วก็จะพาพี่วิโรจน์ไปตลาดแถวๆโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
ก็คือเป็นของบ้านเราเอง
อ่า ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยู่แถวนี้แล้วดูไลฟ์พี่วิโรจน์อยู่นะครับ แล้วก็เป็นชาวพิษณุโลกเนี่ยก็ส่งเสียงทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
อ่าฮะ
มีมีคน
เราตอบคำถามกันดีกว่าฮะระหว่างเดินนะถ้ามีเสียงโอยนะครับแสดงว่าผมอาจจะเดินชนเสาไฟฟ้าได้นะครับ
โอเค
อ่า สวัสดีครับพี่โฟกพี่พี่พี่เอิร์กไม่มาเหรอครับเดี๋ยวมาครับ ก็ อินคุณหญิงต่ายนะครับอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับ พี่มาร้านผมที่ที่วันก่อนเจอกันที่สมศักดิ์ปูอบอ๋อที่เชลเตอร์ใช่ไหมเดี๋ยวแวะไป แหม อาชีพเสมอนักรีวิวร้านคาเฟ่อ่ะโอเคนะครับเขาอยากให้ผมเป็นคนนักรีวิวนะครับ อย่าปล่อยคุณพี่ อ่าผมอาจจะอ่านผิดหรือเปล่าครับ พี่ บี ยู เอ็น อาร์ ยู เอ ดี นะครับบอกว่าอย่าปล่อยให้เผด็จการได้อยู่ในวังวนเดิมๆอีกต่อไปนะครับอันนี้นะคะนะครับก็ยินอ่อแน่นอนครับเราถึงพยายามที่ต้องผลักดัน การ แก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับแล้วก็การแก้ไขพรบกลาโหมด้วยนะครับ นะให้ทหารนะครับอยู่ภายใต้พลเรือนนะครับ เมื่อเช้านะครับผมไป เยี่ยมเยียนนะครับศูนย์เด็กเล็กนะครับแล้วก็โรงเรียนนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับก็ กังวลนะครับในเรื่องของงบประมาณที่ค่อนข้างมีอยู่อย่างจำกัดนะครับอย่าง อาหารกลางวันเนี่ยนะครับก็หลายท่านก็ยังยืนยันว่ายังคงเป็นยี่สิบเอ็ดบาทต่อหัวนะครับ ก็คุณครูก็ยืนยันเลยครับบอกว่าก็เพิ่งไปเข้าบัญชีมาเนี่ยครับยี่สิบเอ็ดบาทไม่ใช่ยี่สิบแปดบาทซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าทำไมข่าวมันเป็นยี่สิบแปดเนาะนะครับ แต่ว่า พองบประมาณจำกัดเนี่ยนะครับทุกคนก็บอกว่าทำไม อัตราคุณครูเนี่ยนะครับคุณครูที่เกษียณไปเนี่ยนะครับก็ไม่คืนอัตราให้นะครับโรงเรียนก็จะมีครูลดลงพอครูเกษียณหรือครูย้ายไปออกหนึ่งคนก็ปรากฏว่าหลายโรงเรียนก็ไม่ได้อัตราทดแทนนะครับก็จำนวนคุณครูก็ลดลงไปตามลำดับใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของงบประมาณอาหารกลางวันนะครับเรื่องของงบประมาณในการปรับปรุงความปลอดภัยนะครับอย่าง คุณครูก็กังวลนะครับในเรื่องของ ความปลอดภัยของนักเรียนในศูนย์เด็กเล็กด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไฟฟ้านะครับ ก็มีความกังวลว่ากลัวว่านักเรียนจะถูกไฟดูดแต่ว่าการปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้มันมีเบรกเกอร์ในการตัดไฟดูดเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมครับ คำถามคือ การศึกษาต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ ปรับปรุงได้หมดแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้งบประมาณ คำถามคือเราจะเอาเงินมาจากไหน วิธีคิดของรัฐบาล ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือว่า เขาตรึงเงินเอาไว้อะ นึกภาพไหมก็มีเงินอยู่เท่านี้มันก็ทำได้เท่านี้เราอยากจะปรับปรุงอาหารให้ดีกว่านี้เราอยากจะจัดจ้างครูให้เพิ่มขึ้นเราอยากให้ครูต่อนักเรียนดีขึ้น เราอยากให้โรงเรียนขนาดเล็กนะครับได้รับการดูแลที่ดีขึ้นหรือถ้าเราจะควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กวันนี้คุณครูก็บอกว่าไม่ได้กังวลเลยแต่ปัญหาคือการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยคุณไม่ได้จัด รถประจำทางหรือรถบัสให้ใช่ไหมครับ
นี่พี่วิโรจน์มา
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ
เป็นสสพรรคก้าวไกล
ครับผมวิโรจน์จากกรุงเทพครับมาเยี่ยมชาวพิษณุโลกครับ
ที่ลงผู้ว่ากทม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
เนี่ย นะ ก็เจอประชาชนก็ทักทายนะครับ นะสวัสดีครับสวัสดีครับพรรคก้าวไกลมาเยี่ยมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วิโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะ ก็ถนนนี้นะครับก็เป็นถนนที่มีของอร่อยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
พี่วิโรจน์มา
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเยี่ยมพิษณุโลกนะครับสวัสดีครับงั้นฝากสสอ๋องด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับ นะฮะ ถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับ เอาแล้วฮะ
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเส้นถนนราชพฤกษ์ค่ะ
ตรงนี้เรียกถนนราชพฤกษ์นะครับ
ถ้ามองก็คือตรงนี้จะเหมือน Street Food ก็คือว่าจะมีตรงนี้ช่วงเย็น
อ๋อ ถนนราชพฤกษ์นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกก็จะมี Street Food ที่อร่อยมากมายนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก้าวไกลมาเยี่ยมครับผมวิโรจน์ครับสวัสดีครับ
โรจน์มาค่ะ
สวัสดีครับผมวิโรจน์ครับจาก
โรจน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับก้าวไกลมาเยี่ยมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วิโรจน์มาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของก็ไป
อยู่ในสภาอยู่ครับ
ลุ้นเรื่องสุราก้าวหน้าอยู่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ทำหน้าที่แทน
ทำหน้าที่แทนค่ะวันนี้
อ่าครับมาเยี่ยมเยียนครับ นะฮะ เอาละครับน่าจะ ได้เลิกนะครับยืนเดิน เยี่ยมชมนะครับแล้วก็ทักทายนะครับประชาชนนะครับงั้นผมขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนก็แล้วกันนะครับผมขอบพระคุณครับ